ก็กลับสวัสดีชาวสกายทุกคนครับอยู่เหมือนแล้วเอกนะครับ ก็วันนี้ในส่วนของ skin ฟรีเอลสุ นะทีไมเนอร์ก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมอัปเดตกิจกรรมส่วนนี้ให้ทุกคนดูหรือยังนะ แต่น่าอัปเดตไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของมี Azzen'ka รับกรอบวิบับนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ ผมก็แลกไป อันนึงแล้วนะ ผมแลกในส่วนของท่าเต้นไปนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกัน ภารกิจไม่ได้ยากนะครับ ค่อนข้างง่ายนะ แล้วในส่วน Mystery Box เนาะ ในส่วนของสลิมเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันนะครับ
When the twin suns meet above the desert sands, Solara shall welcome its new god.
ก็ The Forgotten ก็ส่วนตัวมองว่า Azzen'ka ปรับมาค่อนข้างดีนะ ไอเสาท่าหนึ่งเนี่ยค่อนข้าง จำแมวมากเลยครับ เพราะว่าท่าหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ท่าหนึ่งจะจำไม่ผิดก็คือ มันวางเสร็จแล้วก็เท่มากเลยล่ะเนี่ย นะส่วนตัวมองว่าโอเคนะ skill หนึ่งมันเป็นอมตะได้ด้วยนะครับ ถ้าเราวางใส่ตัวเองเนาะ ก็ข้ามมานี้กัน เดี๋ยวไปดูเกมเลยดีกว่าไป Let's go do ส่วนนี้รูปสเปซอาร์ตของนางครับ น่ารักมากนะ ผมชอบสาวไทยนี้จริงๆ
New god.
ก็กลับเข้าสู่ในเกมเลยก่อนนะครับ ก็เป็นการอธิบายในส่วนของ Picks and Ban นะใน rank นะ จริงๆผู้คนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ โอ้พี่ไม่ค่อยลง rank เลย จริงๆก็ลงนะครับ จริงๆซีซั่นที่แล้วก็ Immortal นะ Immortal ด้วยตัวเองนี่แหละ สนุกดี
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สนุกดีก็ท้าทายตัวเองดีนะครับก็ฝั่งข้ามนี่เขาจะ first pick ในส่วนของไอเน็ตนะครับ ส่วนฝั่งเราจะเป็นในส่วนของไฮยาเตะเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็โดยรวมฝั่งเราจะมีตัวโกง <laughs> 2ตัว มีฟลอเรนติโนกับไฮยาเตะนะครับ ไฮยาเตะเนี่ยถ้าเล่นดีๆเนี่ยโกงมากนะจริงๆ แล้วก็ในส่วนของฟลอเรนติโนกำลังมาแรงนะครับ ตัวมันเก่งมากนะ เก่งชนิดที่แบบว่าโกงได้เลยทีเดียวเชียวละ ถ้าในส่วนมีของ กาสแตนดาร์ดนี่ ไม่อยากจะเชื่อสายตา อมตะ8วิ ไม่ควรจะมีอยู่จริงบนโลกนี้ แต่มันมีอะดิประเด็นนะ
เหลืออีก10วินาที
ก็ตอนนี้ป่าเราจะเป็นในส่วนของทิกเน็ตนะครับ ป่าเขาเป็นในส่วนของซินเนเชียนะ ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็เข้ามานี้กัน
ยินดีต้อนรับสู่
ก็กลับเข้าสู่ในเกมดีกว่านะครับ
ROV
ก็เป็นในส่วนของ Azzen'ka mid lane นะ ตอนนี้เราจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ support นะครับ จริงๆ Azzen'ka ก็ทำหน้าที่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คล้าย support นะ จริงๆ Azzen'ka มันสามารถ ผมเคยเจออยู่ตาหนึ่งผมเดินคิว ใครสักคนนี่แหละ แล้วคือตัวมันก็ทำได้นะ หลังจากปรับมา
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ตอน skill หนึ่งกดใส่ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้กดนะครับ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
เพราะว่าตานี้กดมากับน้องก้านะ rank นี่แหละ ถ้าคนดูช่วงต้นคลิปก็จะรู้นะว่ามันเป็น rank นะ ในตานี้นะเพราะเราจะมา test ระบบว่าสุดท้ายแล้ว Azzen'ka มันดีขึ้นหรือเปล่านะ เราต้อง test ของจริงซะหน่อย ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของ โรมมิ่งใน patch ปัจจุบันก็ รู้สึกว่ามีของแท้งอย่างไกอากับ amulet มากับพวก fighter นี่ค่อนข้างดีนะ ว่า ของนั้นช่วยชีวิตพวกเขาได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะเลอตลอดเวลาเลย ขอโทษด้วยนะครับ
You want to follow me?
ก็จริงๆก็ถ้าถามว่า Azzen'ka มันยังอยู่ใน ส่วนที่คิดว่าพอเล่นได้ไหมผมว่าน่าจะเล่นได้แล้วนะ มีโอกาสติด meta นะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะขยับมาขึ้น A ไม่ A ก็ S ไปเลยนะครับ ถ้าเล่นเก่งๆแต่ผมยังยกให้ A บวกนะ ยังไม่ถึงขั้นโกงอะไรขนาดนั้นยังมีวิธีแก้มันอยู่นะครับ ฟลอเรโนเก็บไปในส่วนของมุราดนะ ผมไม่แน่ใจว่ามุราดเขาหลุดออกไปหรือเปล่านะครับหลุดออกจากเกมหรือเปล่า ผมบอกว่าจบบนนะ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ทินเขาจะไปรับ wave เลนมูราดนะครับ แล้วเขาก็จะเดินมา นี่ผมวางดักไว้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะ คือโดยสัญชาตญาณนะครับ เวลาเราเล่นเบสนะ ถ้าเป็นตัวละครที่มี skill ประเภทโซน หรือ skill ที่สามารถเช็คพุ่มได้ก็กดไปเลยครับ ยัดไปเลย แล้วเซนก้ามันปรับมาใหม่ได้สามารถกด 1 แล้วก็กด 2 วางไว้ในพุ่มหญ้าที่เราไม่เห็นได้นะครับ ก็ แต่ก็บอกว่าของดีนี่ช็อตนี้ ช็อตยกแล้วก็ stun ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่อะไร ช็อตนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาหลุดหรือเปล่านะครับ เหมือนเขาจะหลุด ผมก็เลย ulti ใส่นะ นี่ rank นะทุกคน เพิ่งรีมาเลยนะ แต่เพิ่งรีไอ้ช่วงเพิ่งรีอ่ะ ผมไป test มาเหมือนกัน ตอนรีเสร็จเลย ก็ Azzen'ka แหละ ไป test มาวันแรกนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป Azzen'ka ให้ทุกคนดู ก็เลยมาลงอีกวันหนึ่งเอา เพราะว่าเหนื่อยด้วยแล้วก็ง่วงด้วยนะ
And write a new destiny.
<laughs> เขาขับ speed <laughs> เขา ขับไอ้นั่นมาติด ไอ้นั่นผมมาดิ มันนับเป็น hitbox นะครับ skill ของเรา skill หนึ่งเนาะ เราเดินก็ติดนะครับเอาจริงๆ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ เดี๋ยวทุกคนหาว่า เอ้ยพี่อวยเกินไปเปล่า จริงๆมันก็มีข้อเสีย เราจะเดินหนีเนี่ย เราเดินทะลุ ท่าหนึ่งไม่ได้เห็นไหมที่ผมเดินลอง test ดูว่ามันเดินติดหรือเปล่านะ แล้วก็ท่าหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้เราเป็นอมตะได้นะครับโดยการกดใส่ตัวเรานะ ไม่มี cooldown ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด คือถ้า cooldown skill หนึ่งมีก็ไม่มี cooldown อะ ตอนนี้ก็พยายาม จ่ายไปนะครับ แล้วเก็บเลือดเผื่อไว้ ลาดเขา
สวย
ค่อนข้างจะ กวนใจเราค่อนข้างพอสมควรนะ
Nothing is eternal
แต่ป่าตอนนี้ค่อนข้างเล่นดีนะครับ
except me.
ฟิกเลย เขาห้าวมากนะจริง ลาดเลย
I shall return to the beginning of time.
ใช้ได้เลย อันนี้ผมยังฝืนเคลียร์ creep นะเพราะว่าเพื่อนเราเดินมานะครับแล้วเพื่อนเราก็ดึงไม่โดนอีกไง
I shall return to the beginning of time.
ผมก็บอก กาวเฮ้ยตั้งใจดึงหน่อยอย่ากด auto
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เพื่อนผมนี่เป็นอย่างนี้ตลอดนะ แล้วมันก็ไม่ค่อยจะชอบเล่น roam นะครับเดี๋ยว patch นี้ผมว่าผมจะเล่น roam นะ
ศัตรูหายไปแล้ว Dark Slayer ให้ที
roam กับ mage นั่นแหละ roam mage fighter jungle กับ carry เดี๋ยว
I despise when people say the sands are
เบื่อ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 สามเลนที่เราเล่นเลนหลักก็
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวค่อยไปเล่น ไม่ก็ถ้าแพ้เยอะๆเดี๋ยวค่อยเล่น carry
Freeze time.
นะก็มีแนวทางในการเล่นนะจริงๆผมเล่นทุกเลนนะ แต่ แพ้บ้างก็บ้างชนะบ้างก็ตามนั้นแหละแต่ก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้ารีบขึ้นต้นซีแล้วจะได้ไม่ค่อยเหนื่อยนะได้เล่นเกมอื่นด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Azzen'ka ที่
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
patch ปัจจุบัน ปรับมาใหม่โมเดลสวยมาก น่ารักด้วย เอาไปเลยเต็ม10โมเดลนี่ ค่อนข้างดีเลย
Death is the end of life.
สาวไทยนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ ผมชอบ
Slayer has been defeated.
ทีนี้ผมผลักกลับไปนะ เขาหนีมานะ ต้องให้เพื่อนเราฆ่านะครับ เอาจริง Azzen'ka พลังแฝง
มูรา ถอยก่อน
Devil Awakening ก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ถ้าจะดีสุดถ้าผมจำไม่ผิดผมลอง test ดูอ่ะ อาจจะเป็นพลังแฝง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
And write a new destiny.
ไอ้นั่นอะพลังแฝง Holy Thunder อ่ะ อันนั้นน่าจะคุ้มสุด เพราะว่า skill 2กับ skill 1มันมีโอกาส
I despise when people
โดนคน
ศัตรูระวังพุ่มไม้ด้วย
say sands are ruined.
70-80% อยู่แล้วครับ แต่2ก็โดน 100% แน่ๆแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าไม่กดพลาดนะ ใน Speed Ghost นะครับเขาผลักมานะเรา flicker ulti นะ ช็อตนี้ช็อตหมอลำซิ่ง
All that decays shall return to the yellow sands.
ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Azzen'ka ใน patch ปัจจุบัน
I shall return to the beginning.
ส่วนตัวยกให้นะว่ามันเป็น A บวกนะ
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวผมก็จัด tier เดี๋ยวค่อยทำตาราง ในส่วนช่องเราแล้วกันอิงตามพี่ดอยแต่บางตัวไม่อิงตามพี่ดอยได้ไหม
End of life, but not of time.
แต่ตอนเนี้ยฟลอเรนติโน่นี่ต้องให้แบนนะครับ แต่ตัวมันโกงเกินอ่ะ ด้วย item ด้วยแหละ มันยังไม่โดน nerf มัน nerf ไปก่อนหน้านี้นานมากเลยนะ แต่หลาย patch มากอะ แต่ปัจจุบันยังไม่ nerf เลยเอาจริงตลกมาก
Gather the sands of time and write a new destiny.
นะ แล้วก็ skill เราประมาณนี้ครับก็สามารถโซนได้ระยะไกล ไกลผมไม่แน่ใจว่าไกลพอๆกับแอนเน็ตหรือเปล่านะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
แต่น่าจะไกลพอกันเลยมั้ง ตอนนี้ผมวาง ulti ไปนะครับ โซนไปนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว่าจะให้ creep ตีบ้านนะครับเราเดินเข้าไปยังไงก็โดนเขาต่อยอยู่ดีนะครับ ส่วนเลนล่างก็แตกแล้วนะจริงผมคิดว่าไฮเตะเขายืนได้นะครับอันนี้แรงจริงนะ
Solara is my sacred domain.
แรงนะครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างโอเค ประมาณนี้ ก็ได้บิดไป ช็อตนี้นะครับ ส่วนนี้ส่วนตัวมองว่า Azzen'ka ก็ยังเก่งนะ เก่ง ก็เดี๋ยวทุกคนลองเล่นดู แต่มันอาจจะแพ้ไฮโน่นะ ผมเจอไฮโน่อยู่ แต่ถ้าไฮโน่แบบปลาไม่ค่อยคมมากก็ พอได้อยู่นะแต่ถ้าปลาคม ก็ปลา aimbot รัวๆอ่ะจริงๆมันน่ารำคาญนะไฮโน่อ่ะ คือไฮโน่เก่งมาก ใครมีใครลองไฮโน่สร้อยเขียวบ้าง ผมรู้สึกว่ามันเปลืองสล็อตช่องหนึ่งอะ ไฮโน่แบบเดิมดีกว่า หรือไม่ก็ ถ้าใครไม่อยากออกเดเดมก็สร้อยเขียวครับ จัดไป
Your team has destroyed a tower.
ประมาณนี้ ก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ ในส่วนของ Azzen'ka ในปัจจุบันถ้าถามว่าบางช็อตที่เราเล่นพลาดก็มีนะครับ ก็ คือเป็นเรื่องของเราครับ นี่ พลังแฝงอีกอันนึงผมคิดว่าถ้าเอาไว้แก้แบบว่าถ้าเรา skill แม่นๆก็จะมีในส่วนของ Secret Hole นะ แต่ว่า ใช้ยากหน่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตายยากก็ค่อนข้างดี ผมจะบอกเพื่อนว่าทำไมเองไม่ขี่ไปขวามือดึงขวามือน่ารอดนะครับ แต่เพื่อนผมดึงซ้ายมือ ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้แย่หรอก ก็เล่นได้อยู่ ช็อตนี้แค่เคลียร์ creep นะเดี๋ยวก็ต้องไปนะเพราะว่า ไอ้สปีดโบ๊ทเจ้าปัญหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายมากนะจริง ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขานะครับ คือบางคือมันเป็นการเติมเกมไวขึ้นน่ะเห็น บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยพี่สปีดโบ๊ทนี่มัน ไม่ใช่ไอ้กระดานโต้คลื่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลต่อเกมมากผมจะบอกว่ามีเยอะนะครับเพราะมันกดทั้งเกมเลย แล้ว cooldown มันก็น้อยน้อยน้อยแบบน้อยจริงๆอ่ะ คือแป๊บๆกลับบ้านรีเลือดเติมเกมคือ patch นี้แทบจะไม่ต้องมีลูอี้อะบอกให้ คือลูอี้มันก็ยังเก่งอยู่แหละ ในการเรียก fight แต่คือแบบพอมีเจ้าสิ่งนี้มาเนี่ยคือ หมอลำซิ่งอะบอกให้ ตอนนี้ก็พยายามเล่นนะครับเพราะในส่วนของไฮยาเตะเขาเก็บไปนะ นี่ ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของเรานะ ก็พยายามเล่น แต่ก็มีช็อตที่พลาดนะครับช็อตนี้แหละช็อตนี้มั้ง โดน รัสผลักเข้ามาในป้อมนะครับ เป็นความประมาทของเราด้วยนะเลินเล่อนะครับ
ป้อมในของเรา
ก็ป่าลงมากันนะครับ
ถูกโจมตี
ประมาณนี้ ส่วนก้าไฮยาเตะกับยืนด้วยกันอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่า เล่นได้นะ ประมาณนี้ไฮยาเตะเก็บไปครับช็อตนี้ ก็โดยส่วนตัวถามว่า
ระวัง Dark Slayer
ถ้ามันเล่น combo กับใครอ่ะ อาจจะคู่กับแก๊กไม่ค่อยดีอะไรแต่กิลเดอร์อาจจะเล่นได้นะเล่นคู่ combo กิลเดอร์น่าจะฮานะ แต่ถ้าเป็นแก๊กที่แบบว่ารู้ว่าเราจ่าย skill อะไรไปแล้วก็
This vessel
เล่นคู่ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ เพราะโดยส่วนตัว Azzen'ka มัน ถูกปรับมาเป็นตัวที่ ทำ combo ผมเดินติดหิน แล้วดูหน้ามันปัดอย่างนี้เลยเหลือจะเชื่อมาก เดี๋ยวผมวางโซนนะผมไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่านะ เพราะช็อตนี้มันไม่ค่อยมีอะไรครับจริงๆมันก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะ ในส่วนตัว <laughs> ผมทำให้กล้าดูผมเรียกกล้ามาดูว่ากล้านี่
Gather the sands of time
ทำ
and write a new destiny.
2 นาฬิกาซ้ายเพื่อนดูนะครับแบบว่า โคตรเจ๋งเพื่อนนี่ ที่ผมบอกอมตะมันทำยากเอ้ยมันไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เพราะ skill หนึ่งมันต้องเอาไปเคลียร์ creep นะครับ อันนี้ตลกร้ายจริงนะ คือ late กว่าจะได้ใช้ก็ late game อ่ะก็คือ จะได้ใช้ก็ตอนที่เรา
All that decays shall return to the yellow sand.
สามารถกด skill 2 ได้เร็วขึ้นนะครับไอ้ skill 1นะครับ ได้เร็วขึ้นเนาะ ไม่งั้นไม่มีโอกาสได้ใช้จริงๆนะผมบอกให้มันตลกร้ายมากเลยอะแล้วดูเพื่อนผมดึงไว้ <laughs> เกือบตาย อย่างซึม ก็ประมาณนี้กันนะครับในส่วนของตานี้นะ แล้วถ้าถามว่า Azzen'ka มันเก่งไหมอ่ะเก่งเลยแหละ ก็ศึกษา นิดหน่อยแต่ไอ combo ท่าหนึ่งเป็นอมตะอาจจะต้อง พิจารณานะครับว่าช็อตไหนที่จะควรกดใส่ตัวเราเองนะครับเพราะว่า ผมมองว่าการกดใส่ตัวเรามันจะมีข้อเสียนะครับ คืออมตะเนี่ยมันอมตะหลายวิมาก3วิมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่นานมากนะ คือถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามก็เดินมาใกล้ๆเราโดนขอบๆแบบไม่ค่อยแรงแต่ถ้าโดนตรงกลางถ้าผมจำไม่ผิด damage คูณ
When the twin suns meet above the desert sands,
2 นะครับ มันก็ถือว่าเอาไว้เคาน์เตอร์หรือเอาไว้หนีแบบ
Solara shall welcome its new.
ช็อตสุดท้ายที่เราไม่มีอะไรแล้วจริงๆอ่ะ เข้าใจปะ แล้วก็ skill หนึ่งมันกด cancel ได้นะครับตอนที่เราอยู่ในร่างอมตะเนาะ ก็โอเคใช้ได้ เก่งเลยแหละเก่งเลยแหละผมยกให้ TA นะครับ A บวกเลย ถือว่าค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับในส่วน Azzen'ka ใน patch ปัจจุบันเนาะ คร่าวๆมานี้กันนะครับก็ ตก จาก3ดาวเหลือ1ดาวแล้วก็ต้องมานั่งปั้นใหม่ผมอะเหลือจะเชื่อจริง MVP ได้แก่ไฮเตะนะครับเมื่อกี้ลืมพูด ไอเทมมานี้นะครับ ก็มีส่วนของ อาโกนี่ตัดเลือดแล้วก็ฟอตตี้นะ แทบจะเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่พอสมควรเนาะประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
When the twin suns meet above the desert sands, Solara shall welcome its new god.
ก็โดยรวมถือว่าตัวละครนางค่อนข้างที่จะโอเคและใช้ได้นะครับ เรื่องความสวยงามเอยเรื่องความ mass เอยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่อง ผมเข้าไปเช็คมาให้แล้วนะครับว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะ มีส่วนเสริมมาเพิ่มเติมค่อนข้างก็ได้อยู่อะมันก็
When the twin suns meet above the desert sands,
จริงๆ ตอนแรกเขาไม่ได้ บอกนะว่า Azzen'ka เป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
Solara shall welcome its new
แล้วทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อน แล้วคนไหนที่คิดว่าเฮ้ยพี่แกเสียงมันผู้ชาย เมจีนเสียงแบบเนี้ยตัวร้ายผู้ชายอ่ะ เสียงมันผู้ชายเลยเปิดหน้ามาเป็นผู้หญิง เยอะมากหลายเรื่องมากผมอยากจะบอกให้ เขาก็มานี้กัน Azzen'ka ถูกปรับมาให้ค่อนข้างโอเคนะครับส่วนตัวมองว่าให้10เลยนะทั้งโมเดลเอ่ยความสามารถในการเอาตัวรอดเอ่ยแล้วก็การช่วยเหลือเพื่อนที่ CC จัดเต็มมากครับ ค่อนข้างโอเคนะใช้ได้ใช้ได้เข้ามานี้กันครับชอบได้ด้วยแชร์กด Subscribe จะเป็นแรงใจให้ทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปใดแต่นั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันก็ ร่างหลักอย่างเขาบอกว่าจะส่ง ทยอยส่งให้ใช่ปะไอ้ร่างขั้นต้นน่ะ ที่ยังเป็นคำสาปอยู่ ร่างนี้เป็นร่างล้างคำสาปเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้จากเป็นรูป splash art ของนางครับป่ะ น่ารักนะ จ้าเน่ปัตตะเน่